สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์โดนจวกยับ หึ่มฟันแอมเนสตี้ ลุยสอบถ้าผิดสั่งยุบ ลั่นไม่ชอบคนให้ร้ายประเทศ เมินอดถกเวทีมะกัน ด้านแรมโบ้อีสานจี้แอมเนสตี้หยุดส่งเสริมผู้ชุมนุมละเมิดสิทธิในนามขององค์กร โดยเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถึงกรณีที่มีกลุ่มคนรวมตัวกัน เพื่อเรียกร้องให้ขับไล่ องค์การนิรโทษกรรมสากล หรือ Amnesty International ประเทศไทย ว่ากำลังให้มีการดำเนินการและให้ตรวจสอบทางกฎหมายดูอยู่ว่ามีความผิดอะไรหรือไม่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งกระทรวงมหาดไทย ที่มีการจดทะเบียนไว้หรือไม่อย่างไร ถ้าผิดก็ต้องยกเลิก ยอมรับว่าเป็นแรงกดดันพอสมควร ตนไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ที่จะมาให้ร้ายกับประเทศของเรา นอกจากนี้ในเรื่องของ NGO ก็กำลังดำเนินการทางกฎหมาย จะทำให้เหมือนกับต่างประเทศ จะต้องมีการขึ้นทะเบียนควบคุม แจ้งที่มาของแหล่งเงินต่างๆ ขณะนี้กฎหมายอยู่ระหว่างเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ทุกอย่างต้องใช้เวลาพอสมควรโดยเฉพาะกฎหมายต่างๆ บางครั้งก็ต้องปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้กฎหมายไม่ได้มีการปรับปรุง แต่วันนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีการปรับปรุงกฎหมายหลายพันฉบับ อยู่ในคิวลำดับต้องแก้ไขทั้งหมด ให้สอดคล้องกับปัจจุบันว่าเราจะอยู่อย่างไรกับ New Normal และ Next Normal และมาตรการครอบจักรวาล สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนไทยต้องรู้จักและเข้าใจ หลายเรื่องก็ขอร้องว่าอย่าไปขยายข่าวเลยมันไม่ใช่เรื่อง วานนี้ในเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ จัดประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตย โดยเทียบเชิญ 110 ชาติ โดยไม่มีประเทศไทยเข้าร่วมประชุมนั้น นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้ชี้แจงไปแล้ว เราต้องวางตัวเองให้อยู่ในจุดที่เหมาะสม ผมระวังที่สุดในเรื่องนี้ อะไรทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้ประเทศเรามีปัญหาเราก็ต้องพิจารณา นายกรัฐมนตรีไม่เคยหยุดงานทำให้ทุกอย่างทุกคน ประชาชนคนไทยทุกคนเราคือคนไทยด้วยกันไม่ใช่หรือ เราก็ต้องร่วมมือกัน ต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ถ้าเราสร้างความขัดแย้งไปเรื่อยๆ ไม่เป็นผลดีกับประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงในโอกาสต่อไปก็แล้วแต่ คำนึงถึงภาระงบประมาณด้วย ประชาชนเองก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย พลเอกประยุทธ์กล่าว ในขณะที่ทางด้านของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการณ์ถึงแอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย มีข้อความว่า การที่องค์กรแอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย ออกแคมเปญรณรงค์ชวนคนไทยและคนทั่วโลก บอกรัฐบาลไทยให้ยุติการดำเนินคดีต่อนักกิจกรรม ผู้เป็นจำเลยในคดีอาญานั้น เป็นการส่งเสริมการละเมิดสิทธิภายใต้หน้ากากขององค์กรสิทธิมนุษยชน ในประเทศที่เป็นนิติรัฐทั้งหลายบุคคลจะมีเสรีภาพทำได้ทุกอย่าง เว้นแต่สิ่งที่กฎหมายได้ห้ามไว้ สิ่งที่กฎหมายห้ามนั้นไม่ใช่เป็นการละเมิดสิทธิ หากเป็นไปเพื่อปกป้องสิทธิของประชาชนทุกคนในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ แต่ในช่วงเวลากว่า1 ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นการละเมิดทั้งกฎหมาย และการละเมิดสิทธิของผู้อื่นมากมาย โดยอ้างคำว่าเสรีภาพ ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมในช่วงเวลาที่มีกฎหมายห้ามด้วยเหตุผลเพื่อการควบคุมโรคระบาด การแสดงออกที่เป็นการละเมิดสถาบันหลักของชาติ และเกินเลยไปถึงการก่อความไม่สงบ ปาระเบิด ปาประทัด ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ เผาทรัพย์สินราชการ ก่อความเดือดร้อนรำคาญ รบกวนความเป็นอยู่อันปกติสุขของชาวบ้าน ในเขตที่พักอาศัย โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาการกระทำเหล่านี้ได้รับการส่งเสริมให้ท้าย โดยองค์กรที่เรียกตัวเองว่า องค์กรสิทธิมนุษยชน พฤติกรรมที่อ้างเสรีภาพมาละเมิดสิทธิผู้อื่น โดยไม่แยแสกฎหมายไม่อาจจะเรียกว่าประชาธิปไตย แต่เป็นอนาธิปไตย การส่งเสริมการละเมิดกฎหมายและเรียกร้องให้ละเว้น การใช้กฎหมายไม่อาจเรียกว่าเป็นการปกป้องสิทธิ แต่เป็นการส่งเสริมการละเมิดสิทธิ ผมขอยืนยันว่าองค์กรที่มีพฤติกรรมดังกล่าวไม่ควรมีที่อยู่ที่ยืนในสังคมประชาธิปไตย ถ้าไม่ยึดหลักกฎหมายไทย ยังออกมามีท่าทีเคลื่อนไหวทำลายความมั่นคงแห่งรัฐไทย คนไทยคงทนไม่ไหว อาจจะจัดการขั้นเด็ดขาด ถึงวันนั้นจะสายเกินเยียวยา และพบจุดจบที่ไม่สวยงามอย่างแน่นอน นายเสกสกลกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่นนะ แหมตัวเองเนี่ยทำได้คนเดียวสินะ วันๆคิดแต่หาทางทำลายทำร้ายคนอื่น ไม่เรียกชั่ว จะเรียกว่าอะไรล่ะคนดี รับลูกกันเป็นทอดๆสรุปคือ องค์กรไหนอยู่ฝั่งประชาธิปไตย โดนเล่นงานอยู่เรื่อยๆ คำพูดคุณนั่นแหละที่ทำร้ายประเทศไทยมาตลอด 7 ปี จนโลกจะไม่คบอยู่แล้ว ตรวจสอบตัวเองเถอะ กัดกินประเทศยิ่งกว่าใครๆ ประเทศคืออะไร อะไรคือประเทศ อย่าหลงผิดคิดว่าตนคือประเทศนะประยุทธ์ ใครกันแน่ที่ทำร้ายประเทศถามตัวเองสิ ส่องกระจกดูบ้างนะ ตรวจสอบการทำงานของตัวเองก่อนไหม ทำไมถึงชิบหายได้ขนาดนี้ ไม่ยอมให้ใครทำร้ายประเทศ สำรอกออกมาได้นะคุณเนี่ย ตัวดีเลย เอาแล้วงานนี้ ยุ่งละสิ งานเข้ารัฐบาลประยุทธ์จุกไหม ท่านใหม่จัดหนัก ปมสลน.ซื้อ iPhone แจกข้าราชการ เตือนนายก ซื้อ iPhone ให้ข้าราชการ มีแต่เสียกับเสีย จากกรณีที่มีดราม่าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือสลน.ของบกว่า 2.6 ล้านบาท ซื้อ iPhone 12 จำนวน 111 เครื่อง สำหรับผู้บริหารทางข้าราชการประจำและข้าราชการการเมือง โดยในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะรับ โดยทางสลน.ยืนยันว่าการจัดซื้อดังกล่าวไม่ได้เป็นการซื้อแจกจากนายกรัฐมนตรีแต่เป็นงบของสลน.ที่มีการตั้งงบประมาณไว้แล้ว และเป็นครุภัณฑ์ทางราชการที่ใช้ทดแทนเครื่องเก่าที่ใช้งานมากกว่า 4 ปี พร้อมวอนสังคมเห็นใจข้าราชการที่มีรายได้น้อย โดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2564 หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโครงการ ซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone 111 เครื่อง มูลค่า 2.6 ล้านบาท ว่ามีแต่เสีย โดยมีเนื้อหาดังนี้ เตือนท่านนายกอีกครั้งว่า โครงการซื้อโทรศัพท์มือถือให้เจ้าหน้าที่มีแต่เสีย อ่านที่ปรึกษานายกแจงและไม่สมเหตุสมผล เป็นตรรกะที่วิบัติที่อ้างว่าเพื่อประชาชน มันเป็นประโยชน์ประชาชนตรงไหนที่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้เจ้าหน้าที่ใช้ในราคาแพง และเทคโนโลยีของอเมริกันมันใส่บางอย่างที่เป็นสปายไว้ เมื่อมาใช้ในวงราชการล็อตเดียวกัน โทรศัพท์ที่ไม่เป็นอีกโทรไปหาใคร กลายถ่ายเหมือนรวมการเฉพาะกิจ ในแง่ของเศรษฐกิจ สังคม นายกมีแต่เสียกับเสีย เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นอะไร ต้องซื้อโทรศัพท์ ยุคนี้เด็กเลี้ยงควายยังซื้อโทรศัพท์ใช้เองกันแล้ว เจ้าหน้าที่ข้าราชการคือผู้ที่มีรายได้มั่นคงที่สุดในยุคโควิด มีความจำเป็นอะไร ต้องใช้โทรศัพท์ ฟรี ไม่ฟังกันก็แล้วไป แต่บอกได้คำเดียวว่าโครงการนี้มีแต่จะเสีย นางสาวณัฐริยากล่าวว่า ในส่วนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นมีการใช้เวลานานพอสมควร ตั้งแต่การประกาศหาผู้จำหน่าย และมีการดำเนินการระบบผ่านระบบ e-bidding กระทั่งสำเร็จและได้ครุภัณฑ์ดังกล่าวมา เพียงแต่ออกมาในช่วงที่ประชาชนมีปัญหาเรื่องปากท้อง จึงทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ แต่ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าโทรศัพท์ที่นำมาใช้นี้เพื่อประโยชน์ของประชาชนและเพื่อให้ข้าราชการปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น อย่าอ้างแต่ประชาชนหรือเพื่อประโยชน์ของประชาชน ลมที่ผ่านออกมาจากไรฟันมันเหม็นครับ แปรงฟันเสียก่อนจะดีกว่า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จริง หาเสียงแต่เงินประชาชน ความละอายแก่ใจไม่มีเลย มีแต่หน้าด้านสุดๆ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ละคนก็รวยล้นฟ้ากับแค่โทรศัพท์เครื่องละไม่เท่าไหร่ เอาเงินส่วนนี้มาทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ดีกว่าหรอคะ สุดท้ายท่านๆก็ไม่ใช้กันแน่นอน เอามาให้คนในครอบครัวใช้ รัฐบาลนี้หากินกับคำว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชนมาโดยตลอด อันนี้จริง เด็กเรียนออนไลน์อยู่บ้านบางคนไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์ ช่วยแปลง iPhone เป็นมือถือของจีนก็ได้ เอาไปให้เด็กๆได้ใช้หาประโยชน์ดีกว่านะครับ คนให้ก็เลอะเลือน คนรับก็ไม่มีความละอายแก่ใจเลยนะ เฮ้อ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและไทยรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม